พี่น้อง ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วฟินคลับอีหยังบ่เห็นก็ได้เห็นอะไรไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นอะไรไม่เคยได้ดูก็ต้องดูคือเป็นอย่างนี้นะครับผมวันนี้เกิดปรากฏการณ์ ฟินคลับนะครับผมลูกค้านะครับเปย์หนุ่มโฮสของเรา เบอร์ 44 นะครับผมซึ่ง ของที่เปย์น่าจะไม่เหมือนใครน่าจะเป็นที่แรกของประเทศไทย
ที่แรกของประเทศใช่ที่แรกของประเทศไทย
ใช่ไหม ปกติเขาเปย์รถเปย์บ้านเปย์อะไร เงินทรงเงินสดเป็นลงเป็นล้าน
แต่ที่ฟินคลับ
แต่ที่ฟินคลับ เปย์สิ่งนี้ครับ บอกเลยว่า ฟินคลับลูกค้าเรามีหลากหลาย แต่สิ่งนี้คือเป็นที่แรกของประเทศไทยที่ลูกค้าเปย์นั่นก็คืออะไรครับ
น้องโซจูครับผม
น้องโซจูเขาเป็นขวดได้เหรอ
นี่ใช่ครับเป็นขวดแล้วครับผม
เป็นขวดโซจูเหรอ
เป็นขวดเป็นลังมาเลยครับผมใส่กระลังมาเลยครับ
F44 ทำงานได้กี่วันแล้วครับ
วันนี้ 7ครับผม
วันที่7ทำงานได้7วันแล้วเฮก้าได้7มือแล้วแล้วก็ของขวัญตัวนี้ เขาเนี่ยเบิ้งในบอ หรือถ้าจะเปิดเองอ่ะเธอเปิดเองก็ได้มาบอสถือให้อันนี้ดอกไม้จากเขา
จากพี่ก้อยครับขอบคุณพี่ก้อยด้วยนะครับผมพี่ดูน้องครับ
อ่ะ แล้วก็อันนี้พี่ก้อยไหม
พี่ก้อยครับ
โอเคทุกคนมา ใกล้มาดูผิดทางไหมนี่
อ่า
แทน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 ดูนะช่อดอกไม้
นี
กับน้อง
่
โซจูครับ
โซจู
น้องโซจู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มิติใหม่สุดๆ
ดูใกล้น้องโซจูมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วน้องอื้อนั่นน่ะ
น้อง
โอ้ยหนอ คือเขาเอาให้เราไปเลี้ยงนี่หรอ
ครับผม
เราไปพูดอะไรกับเขาเนี่ยทำไมเขาเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เรา
พูด
ยังไง
ไม่รับเป็นไม่ใช่กระต่ายนะเธอเป็นหมูเฮียดน่ะ หมูอันนี้ไซส์นี้ก็เอาไปหั่นดีนะนี่
<laughs> บอส
จะไปเลี้ยงเราจะไปเลี้ยงเนาะ
กำลังอ้วนครับกำลังอ้วน
เอาไปเลี้ยง
แล้วน้องเดี๋ยวเอาน้ำให้น้องกินนะครับผมพี่อะไรนะ
พี่ก้อยครับ
เอาขอบคุณพี่ก้อยหน่อยเร็ว
ขอบคุณพี่ก้อยนะครับที่เอ็นดูน้องนะครับผม
ขอบคุณพี่ก้อยหน่อยเร็ว
FCC นะ
แล้วอันนี้ต้องเอาหมูมาเก็บแล้วอยู่คอนโดไม่ใช่หรอ ตอนนี้อยู่ไหนคอนแก่นอยู่คอนโด ห้องพักเป็นไงอ่ะ
ห้องพักมันอยู่ก็ได้อยู่แล้วครับน้องอยู่ได้
<laughs> แล้วทำไงกับน้องอ่ะ
แล้วกลับบ้านครับกลับบ้านครับ
บ้านเธออยู่ไหน
อุดรครับ
ป้าน้อง
แล้วอุดรต้องขับรถกี่ชั่วโมงกี่กิโลนี่
ของผมประมาณ3 เกือบ 3 ชั่วโมงครับมัน100 กว่าโล
อุ้ยต้องขับรถไปส่งน้องหมู3 ชั่วโมง
ต้องเอาน้องไปส่งที่อุดรบอส
เลิกงานตี 3 <laughs> มือจะเอาสั่งมาไอ้เด้อบ่เอาเด้อ ขอบคุณของขวัญจากพี่
พี่ก้อยเลยนะครับ
โอเคนะครับที่ support น้อง F44 นะครับแล้วเจอกันครับที่ฟินคลับนะครับ
ครับ
ขออนุญาตปฏิบัติการทำตามธรรมเนียมก่อนที่จะเปิดฟลอร์เลยจ้า
สวัสดีนะคะแขกที่มาใหม่ด้วยนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีค่ะและในค่ำคืนนี้ขออนุญาตแจ้งเลยนะจ๊ะเรามีของรางวัลเพิ่มเติมในค่ำคืนนี้จ้า
สวัสดีครับพี่นก
พี่อุ้ยจ๋า
จ๋า
ช่อนี้เป็นของใครจ้าพี่อุ้ยจ๋า
ของมิสเตอร์เจแลนดิเลกค่ะ
ไม่มอบเลย
และในค่ำคืนนี้นะจ๊ะหมายถึงช่อหนูใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
ขออนุญาตประกาศหมายเลข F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  เก็บหนึ่งค่ะ
และเจ้าของหมู่บ้านเจริญวิลเลจแล้วก็
ปา ปาโต และตามมาในติดกับ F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  เก็บ2
มาลัยจากแม่ยกนะคะ
สวัสดีครับ
มาเป็นพระเอกผู้น้อย
โอเคจ้ะพี่อ้ำจ๋า
พระเอกผู้น้อย จ้าพี่อุ้ยและในค่ำคืนนี้นะจ๊ะเชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจ้ะ
มาม่าสั่งก็พร้อมแล้วเช่นกัน
พร้อมจ้า
ค่ะพี่
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเริ่มกัน
ประมูลขออนุญาตจากโต๊ะแรกนะจ๊ะพี่จ๋ากับลูกค้าหน้าร้านจากโต๊ะวีสองจ้ะขออนุญาตเบิกตัว F19 จ้า
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
มาเลยน้องป้าลูกน้องป้านรูปหล่อของแม่สูงยาวเขาดีขนาดนี้และค่ำคืนนี้
จ้า
ขออนุญาตใช้โปรเหมาที่
พี่
40 เดือ
ปาปาปา
น มากมากเลยจ้ะพี่จ๋า
ปาโต ปาโตมา
นั่นแปลว่าค่ำคืนนี้น้องจะไม่ได้ขึ้นฟอร์อีกต่อไป
เพิ่มไหมครับ 40ดื่มแล้ว
ขออนุญาตนับเลยนะจ๊ะมาม่าจ๋า40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เพิ่มไหมครับเพิ่มไหม
40 ดื่มครั้งที่สอง
เพิ่มไหมครับ
เพิ่มเติมไปจ้าออนไลน์เพิ่มเติมไปจ้าและขออนุญาต
40ดื่มแล้วพี่
40 ดื่มครั้งที่สามจ้า
โอ้ เชิญเลย
แล้วไปต่อ
ได้อยู่ค่ะพี่
F14 F14
จ้าต่อเลยจ้ะพี่
14เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มเข้ามาเลยพี่จ๋า
และถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้าแล้วต่อ F46 จ้ะบิ๊กซีมาเร็ว บิ๊กซีเปิดมาที่3ดื่มจ้ะ3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ3ดื่มแล้ว
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะ
จ้า
มีเพิ่มไหมจ๊ะพี่อุ้ย
เพิ่มไปจ้าเพิ่มไปจ้า
ไม่มีจ้ะ
ถ้าไม่มีขออนุญาตสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
ขออนุญาตไปต่อออนไลน์นะจ๊ะ F02 กับ02 02เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2ออนไลน์จ๋าเพิ่มเติมไหม2ดื่มแล้ว
เพิ่มได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
และถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้า
ไปต่อออนไลน์กับ
F
F27 จ้า
27
เช่นกันนะจ๊ะ27เปิดออนไลน์มาที่2ดื่มค่ะ
2ดื่มแล้วครับ 2 ดื่มแล้ว
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง2ดื่มออนไลน์ครั้งที่สองค่ะ
ออนไลน์เพิ่มไหม
มีเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้วขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
แล้วไปต่อ F61 ใช้ F61
ไอ้หก
6 1จ้ะพี่ฝนไม่ทันนะครับ6 1ออนไลน์เปิดมาที่4ดื่มจ้ะ
เลิก
4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะออนไลน์และ
เพิ่มได้เลยจ้า
ถ้าไม่มีแล้ว4ดื่มครั้งที่3จ้า
ขออนุญาตต่อออนไลน์กับ F18 ค่ะ18 18เปิด4ดื่ม V2 ครั้งที่1 5ดื่ม V2 ครั้งที่1 6ดื่ม V2 ครั้งที่1 7ดื่ม V2 ครั้งที่1 8ดื่ม V2 ครั้งที่ 1 9ดื่ม
8 แล้วครับ
V2 ครั้งที่ 1 และขออนุญาต 10ดื่ม
9แล้ว พี่อ้ำประกาศเลย
V2 ครั้งที่ 1ค่ะ
พี่เจนี่ 11ให้หน่อยครับ
10ดื่มครั้งที่ 2
พี่เจนี่ 11ให้หน่อยครับพี่เจนี่11ให้หน่อยครับ
ขณะนี้10ดื่มแล้วนะคะ10ดื่ม
กี่ดื่มแล้ว
10แล้วค่ะพี่
11ให้หน่อยครับพี่เจนี่11ไหม
10แล้วจ้ะ
11 ดื่มจ้า11ดื่มครั้งที่ 1 11ดื่ม
ต้อง
15ดื่มจ้ะ
โอ้
พี่เจนี่15ดื่มแล้วครับพี่เจนี่15ดื่มแล้ว
จ๋าแบบนี้เลยจ้ะมาเลยจ้ะ
พี่เจนี่ 16ไหม 16ไหม 16ไหม
อะไร อะไรตู้มาจ้ะ
15 ดื่ม
16ไหม 16 ไหม
ที่ 1
อะไรมาเลยจ้ะพี่จ๋า
16เลยพี่เจนี่โอเค
หน้าร้านจ้ะ15ดื่มน้ำเลยจ้ะพี่อ้อมจ๋า
15ดื่มครั้งที่2จ้ะและขออนุญาต15ดื่มครั้งที่3 จ้า
เลิ
แล้วต่อ F44 จ้ะ44
ก มาเลยรับแพ็คลูกรับแพ็ค
44เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มให้น้องได้นะจ๊ะพี่จ๋ารูปหล่อขนาดนี้
ออนไลน์ ตอนนี้อยู่ที่ 2ดื่มนะจ๊ะ และถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้า แล้วไปต่อ F03 จาก03
ลงหรือยังจ๊ะดาต้าลงเลย
03 จ้า
เหมือนจะลงแล้วใช่ไหมจ๊ะ
โอเคขอย้ำต่อ F99 จ้ะ99 99จ้ะ99เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ เพิ่มไหมจ๊ะ
ขณะนี้สองดื่มแล้วใช่ไหมจ๊ะพี่อุ้ยจ๋าออนไลน์เพิ่มไหมจ๊ะ
จ้า ออนไลน์เพิ่มไหมจ๊ะออนไลน์และถ้าไม่มีแล้ว 4ดื่มจ้ะ4ดื่มมาดามมาเต้ยจ้ะ4ดื่มครั้งที่1
หาไม่มาแล้ว
4ดื่มครั้งที่ 2และ4ดื่มมาดามมาเต้ยจ้า
เลิศ ขออนุญาตไปต่อกับ F71 จ้า
เจ็ดแล้ว
พี่จอยไม่ทันครับ
71เปิดออนไลน์มาที่4ดื่ม
5แล้วใช่เหรอ
4ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1มีเพิ่มไหมจ๊ะ
ออนไลน์4แล้วครับเพิ่มไหม 4ดื่มมาแล้วนะครับเพิ่มมาพี่อ้อฟ้าเพิ่มไหม
ขณะนี้4ดื่มแล้วจ้า
5ดื่มจ้ะ
เลย
5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2เพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมจ้า5ดื่มแล้ว6ดื่มจ้า6ดื่มครั้งที่1 6ดื่มครั้งที่2ตอนนี้ชนกันนะจ๊ะ6ดื่มเพิ่มหน่อย
ว้า วฟังมากจ้ะพี่จ๋ากันมา7 8เลยจ้ะพี่จ๋า
6 ดื่มแล้วนะจ๊ะ
รูปหล่อขนาดนี้
และถ้าไม่มีแล้ว6ดื่มพี่เก๋ครั้งที่3จ้า
ขออนุญาตต่อออนไลน์กับ F68
6 ดื่มพี่เก๋นะครับ
สี่เล็กลูกสี่เล็กสี่เล็กสี่เล็ก
68 68 68
ไม่ทันครับ
68เปิดออนไลน์2ดื่มค่ะ 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่1
ค่ะ
จ้า
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่2ค่ะ
เพิ่มไหมพี่จ๋า
มีเพิ่มเติมไหมคะ
68เพิ่มเติมไหมจ๊ะน่าจะไม่มีนะจ๊ะ
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3ค่ะ
แล้วไปต่อ F100 F100
มาเลยน้องตาลูก
ออนไลน์เปิดมาที่4ดื่มจ้า4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะออนไลน์
เพิ่มได้อีกนะจ๊ะเพิ่มได้อีกนะจ๊ะ
และถ้าไม่มีแล้ว4ดื่มครั้งที่3จ้า แล้วต่อ F12 12จะ12 12ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหม
ยัง
และถ้าไม่มีแล้ว2ดื่มครั้งที่3จ้า
5ดื่มค่ะขออนุญาตดี5ดื่มค่ะ
จ้า
5ดื่มโต๊ะวี2ครั้งที่1
5ดื่มแล้วครับพี่
5ดื่มโต๊ะวี2ครั้งที่ 2และขออนุญาต
5ดื่มแล้วพี่บี 5 ดื่มแล้ว5ดื่มแล้วเพิ่มไหมพี่สุจิน
เพิ่ม
6พี่สุจิน6พิมพ์6ให้อุ้ยเลยพี่จินเพิ่ม6 6พี่สุจินพิมพ์6
แห่งย่านนี้นะจ๊ะ
5ดื่มที่โต๊ะวี2ครั้งที่3ค่ะ
ค่ะขอได้อีกหนึ่งเบอร์นะแม่กลับบ้านกลับหน้าบ้านจาก M69 M69 ขอ
2แม่
เปิดสองดื่มจ้ะ
63แล้วก็ 02 เนี่ย
สองดื่มต้นสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
0750
สองดื่มครั้งที่สอง
ออนไลน์เพิ่มไหมแม่ดูอะไร
ขณะนี้สองดื่มแล้วนะจ๊ะและขออนุญาตสองดื่มตรงที่หกครั้งที่สาม
เพิ่มให้หน่อย
ต่อกับ
จ้า
F100 จ้า
ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปต่อ F
12 ขอโทษค่ะ
02จ้ะ 02มาเลย
เอามาเร็ว
ออกไปแล้วใช่ไหม 02 50
จ้ะ
12 ไปแล้วขอโทษค่ะ
จ้ะ ไปแล้ว 550 จ้ะ 50 50
ขอโทษด้วย
มาเลยจ้ะจ้าเอ๋เลิกแม่เนาะ
จ้ะ ออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้ะ5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มพี่กระต่ายครั้งที่2นะจ๊ะเพิ่มเติมไหมจ๊ะ5ดื่มแล้ว
ห้าดื่มแล้ว
และ ถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3จ้า
ต่อกับ F07 จ้า
มาเลยลูกมา
07 เปิดออนไลน์มาที่2ดื่มจ้ะ
จ้า
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่2 มีเพิ่มไหมคะพี่อุ้ย
2ดื่มแล้วพี่เพิ่มไหม เพิ่มไหมพี่เพิ่มไหม
ยังอ่ะ
และขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3จ้า
แล้วไปต่อ F 63จ้ะ
อ่ะมาเลยลูก
63ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้ะ
อ่ะเลิก
2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ที่หนึ่ง
<laughs> อะไรแม่
มาฟังเพิ่มไหมจ๊ะน้องฟังเพิ่มไหม
และ 2ดื่มที่3จ้า
ไปต่อกับ F72 จ้า
น้องเจนลูก
72 เปิดออนไลน์มาที่2ดื่มค่ะ2 ดื่ม
แม่ดูหน่อย
4 ดื่มออนไลน์ค่ะ4ดื่มออนไลน์ครั้งที่1 4ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2มีใครให้เพิ่มไหมจ๊ะ
ออนไลน์ 4ดื่มแล้วครับ
ต้องแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า
5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่2เพิ่มไหมจ้า
เพิ่มให้น้องหน่อยนะจ๊ะเพิ่ม
ห้าแล้วนะพี่
5 แล้วนะพี่
ให้น้องได้เลย
เพิ่มขึ้นมาเลยพี่
โอเคแล้วถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มที่3จ้า
เจอเลย
ไปต่ออีกหนึ่งเบอร์38น้องลอยมันลูก
เออน้องลอยลูก
38ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมพี่เพิ่มเติมไหม
รับไหมพี่รับไหม
3ดื่มอะไรจ้า3ดื่มมาดามมาเต้ย3ดื่มครั้งที่1
ห้าดื่มพอดีพอดี
4 ดื่มจ้า4ดื่มครั้งที่ 1 4ดื่มชนกันครั้งที่ 2 ยังไงจ๊ะ 4ดื่มแล้วนะจ๊ะ
ห้าดื่ม พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
รอดอาจจะลองไลน์หน่อยยังไงดี
เพิ่มให้หน่อยจ้า 5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่ 1 5ดื่มครั้งที่2พี่นาจ้า5ดื่มแล้วและถ้าเรา5ดื่มที่3จ้า
รอดรอดรอด
พี่คิดอะ
เรียกได้ว่าน้องๆรอกันทุกคนเลย
อ่าหมายเลขต่อไปเลยลูก
F23 ค่ะ
2 3 มาเลยลูก
น้องเต้ยลูก
23เปิดออนไลน์มาที่2ดื่มค่ะ2 ดื่มครั้งที่
ออนไลน์ครับเพิ่มไหม
จ้า
1 2ดื่มครั้งที่2
2ดื่มออนไลน์ครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะมาม่ากวางมาม่ากวางว่าไงคะ
เพิ่มเติมไหมเอ่ย
เพิ่มให้น้องได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาต้องฟังว่าไงจ๊ะรอบนี้
มาม่ากวางว่าไงคะ
ยังไง
ยังไงยังไง
ลูกชายคนเล็กนะ
โอเคจ้ะโอเค
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3ค่ะ
ไปต่อ F34 จ้ะน้องภูมิอะไรลูก
ภูมิลูกภูมิ
ภูมิจ๋าออนไลน์เปิดมาที่4ดื่มจ้ะ4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมเป็นจ้าออนไลน์และถ้าไม่มีแล้ว4ดื่มครั้งที่3จ้ามาครับพี่มา
อันนี้ผมจะขออนุญาตสลับแถวกันหน่อยนะคะลูก
ไปแถวไหนแล้ว
ต่อด้วย 4 3นะจ๊ะ 4 3อะไรลูก4 3มังกรสาวออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่1
มังกรลูก